สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ขอโชคขอลาภศาลตายาย ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยกันทุกคนด้วยเถิด สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตายายัสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจะ ตายายัสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจะ ตายายัสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโลคเยนะสุเขนะจะ ขอโชคขอลาภขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ